กินอะไรกัน ลอยไหมพ่อ
ไหนเอาอะไรให้ย่าไม่เห็นมี
ฮะ ลอย
มีอะไรให้ย่า
อืม เฮ้ยแมมกินเงียบเลย ย่ากินอะไรมั่งอะ หาย่า
อะไรนะ ตะกร้ามันนี่
หืม
นี่ กินนี่นี่
ว้าว
อ้าว What do you eat? อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่แมมถือไว้ก่อน
ใส่แว่นก่อน
มันต้องเห็นทะเลด้วยไปแบบนั้นอย่างนี้มานี่มาเลย
โอ้โหก็ไม่ได้กินพอดี
อ่านั่นนะอันนั้นนะอ่าสวยงามมาก ขึ้นมาหน่อยขึ้นไปหน่อยหนึ่งไม่ใช่อันนี้ถือมาอ่ามันนี่อ่าใช้ได้
มือไม่หักมึงทำ
หนึ่งสอง อีกรูปหนึ่งอ่าใช้ได้เลย อันเนี้ยอร่อยอันอันไหนอร่อยหืม หืม ฮ่า อร่อยไหม อร่อยอะลูกอร่อยไหม
Good.
อร่อยไหม
Really good.
หืม
อืมโอเค
เออ กินปากติดซอสเต็มเลยอ่ะหืม Nice
Show daddy, show daddy, nice or not?
Nice or not หืม
Show daddy. Ugly face.
Nice very nice.
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว สองสามผู้อยู่หัวมาแล้ว
Kakak come, kakak come.
อืมฟังก่อนนะพี่ช้า
กากาคาม have french fry. You want french fry or not? Masha Masha โอ้ ไม่น่าซูมเลย
Hmm. Kakak. Ah. Ayo mamam.
อากะ
Kakak. Kakak.
โดนโดนปูหนีบ
Ah, eat. Ah, you set up.
You want you want it or you want mom mom first?
จะอาบน้ำป่ะ
หมอบอกปูหนีบ อืม
ไปเจอตรงไหนวะ